สัมมาอะระหัง ขอให้ลูกถูกรางวัลใหญ่ได้เงินแสนด้วยเถิดสาธุ ค่ะ ก็ให้เรานะคะหมั่นบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังนะคะ เพื่อเชื่อมอยู่ในกระแสบุญค่ะ แล้วก็ให้เรานะคะตั้งเป็นอธิษฐานบารมีนะคะ ในสิ่งที่เรานะคะ ตั้งเป้าหมายในสิ่งนั้นค่ะ แล้วก็ให้อธิษฐานนะคะ ซ้ำค่ะ ย้ำทุกวันนะคะ ให้เป็นอธิษฐานบารมีค่ะ โดยตั้งนะคะเป็นสัจจะบารมีค่ะ แล้วก็ให้เราเนี่ยทำบุญนะคะ ให้บริกรรมภาวนาสัมมาอรหังนะคะ เพื่อให้มีกำลังของฐานบุญนะคะ ที่มากเพียงพอค่ะ เพื่อที่จะส่งให้คำอธิษฐานนั้นนะคะ เป็นความจริงและสำเร็จผลนะคะ ก็ให้ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าสิ่งที่เราอธิษฐานเนี่ยจะสำเร็จนะคะ ดังที่เราได้อธิษฐานไว้ค่ะ วิธีการอธิษฐานนะคะ เราก็อาจจะเริ่มจากฐานบุญนะคะ ตามกำลังบุญของเราไปก่อนนะคะ พอเราสำเร็จไปทีละขั้นนะคะ เราก็ค่อยตั้งสัจจะอธิษฐานเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ตามกำลังฐานบุญบารมีของเรานะคะ เราก็จะได้เป็นลำดับขั้นไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราอธิษฐานแล้วนะคะ สิ่งนั้นยังไม่ได้นะคะ แปลว่ากำลังฐานของเราเนี่ยยังไม่ถึงระดับนะคะ ก็ให้เรานะคะตั้งใจแล้วก็หมั่นทำไปเรื่อยๆค่ะ พอเวลาที่กำลังฐานบุญของเรานะคะ ถึงกำลังนะคะที่จะส่งให้คำอธิษฐานเราเป็นจริงเนี่ย เราเนี่ยก็จะได้สิ่งนั้นมาอย่างง่ายๆค่ะ ได้มาอย่างอัตโนมัตินะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่อยู่เหนือเหตุเหนือผลนะคะ อยู่เหนือความคาดหมายนะคะ อยู่เหนือความคิดนะคะ เพราะเป็นพลังงานนะคะ ที่อยู่ในมิติละเอียดนะคะ ก็จะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยได้รับผลลัพธ์นะคะ อย่างเป็นอัศจรรย์ค่ะ เจี๊ยบก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ให้มาลองนะคะ ร่วมกันหาสะสมพลังงานบุญค่ะ สะสมบุญนะคะ แล้วก็ให้มาสร้างนะคะ ความอัศจรรย์ในชีวิตนะคะ ซึ่งพลังงานของบุญนะคะ จะทำให้เรานะคะ มีความสุข ความสบายใจ ความปลอดโปร่ง โล่งใจอยู่ตลอดเวลานะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนนะคะ จะต้องฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็ให้ลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ให้ได้รับผลนะคะที่ดีกันทุกๆคนเลยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ